คุณเสียดายอะไรมากที่สุดในชีวิต ถ้าคุณกำลังจะตายในวันนี้ ลองนึกภาพที่เราอยู่บนเตียง ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของชีวิตดูนะคะ วันนั้นเราคงไม่ได้คิดถึงยอดเงินในบัญชีธนาคารว่ามีกี่บาท หรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่ทำอยู่ หรือรถคันใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งไปถอยมา รู้ไหมว่าสิ่งที่คนกำลังจะตายส่วนใหญ่ได้บอกกับเราว่าสิ่งที่คิดถึงคือเราได้ใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วหรือยัง มีอะไรที่เรารู้สึกเสียใจหรือเสียดายที่ไม่ได้ทำมันไหม คุณบรอนนี่แวร์เป็นพยาบาลสาวชาวออสเตรเลียค่ะ ที่เชี่ยวชาญเรื่องของการดูแลคนไข้ช่วงสุดท้ายของชีวิต ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า palliative care ก็คือพยาบาลที่ดูแลคนใกล้ตาย ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้เป็นคนไข้ที่คุณหมอไม่สามารถรักษาได้แล้ว รักษาไม่หายแล้ว รอความตายอย่างเดียว และให้กลับไปอยู่กับครอบครัวหรือสถานพยาบาลที่ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะ พยาบาลกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยดูแลคนไข้กลุ่มนี้ ทำยังไงก็ได้ให้เขาสบายใจที่สุดก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป ซึ่งเธอเนี่ยไม่ได้ดูแลแค่ร่างกายเท่านั้นนะคะ แต่ดูแลรวมไปถึงจิตใจ เวลาที่เธอดูแลคนไข้เหล่านี้ เธอจะต้องจดบันทึกหรือว่า journal ว่าอาการเป็นยังไง ทานยาอะไรบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง คุยอะไรบ้าง เธอก็จะจดเอาไว้หมดเลยค่ะ คุณบรอนนี่แวร์เนี่ยเธอทำงานอยู่ตรงเนี้ยเป็นเวลาหลายปีมากๆ ผ่านการดูแลคนที่ใกล้จะเสียชีวิตมาเยอะมากๆ ซึ่งช่วงระยะเวลาสุดท้ายของชีวิตของคนไข้ที่เธอได้ดูแลก็จะประมาณสัก สิบสอง สัปดาห์ก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ เธอได้มีโอกาสพูดคุยกับคนไข้เหล่านี้บ่อยๆ แล้วเธอก็เริ่มสังเกตเห็นแพทเทิร์นว่าคนที่ใกล้ตายเนี่ยมักจะเสียดายเรื่องคล้ายๆกัน สิ่งที่เธอได้ยินซ้ำๆจากพวกเขาไม่ใช่เสียงบ่นเรื่องเงินหรือความสำเร็จ แต่คือเสียงแห่งความเสียใจที่ไม่เคยได้พูดมันออกมา และคำพูดที่เต็มไปด้วยความเสียดาย เธอจึงรวบรวมทั้งหมดนี้ได้มาเป็น ห้า บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิต ดิฉันอยากให้ทุกคนตั้งใจดูตั้งใจฟังวิดีโอตัวนี้มากๆนะคะ เพราะว่าทุกท่านจะได้ไม่ต้องเจอกับความเสียดายและเสียใจ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าว่าอนาคตเราจะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้แน่ๆ แต่เรารู้ไว้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถวางแผนป้องกัน เพราะสุดท้ายแล้ว เราทุกคนก็ต้องอยู่ในระยะสุดท้ายของชีวิต และเมื่อวันนั้นมาถึง เราทุกคนได้มองย้อนกลับมาในชีวิตของเรา และค้นพบว่าเราไม่มีอะไรให้เสียดายและเสียใจอีกเลย เราจะมีความสุขสงบในใจมากแค่ไหน ในวาระสุดท้ายของชีวิตเรา เริ่มจากอันดับที่ห้าค่ะ เสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ฉันอยากให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ นี่คือคำสารภาพที่เศร้าที่สุดของผู้คนจำนวนมาก ไม่รู้เลยว่าความสุขเป็นทางเลือก พวกเขาเคร่งเครียดยึดติดกับอดีต กลัวการเปลี่ยนแปลง และไม่กล้ายิ้มให้กับชีวิตตรงหน้า คุณบรอนนี่บอกว่าความสุขจริงๆไม่ได้มาจากสิ่งที่เรามี แต่มาจากมุมมองที่เราเลือกที่จะมองมัน คนที่ใกล้ตายหลายคนบอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้ พวกเขาจะหัวเราะให้มากขึ้น และปล่อยวางให้เร็วขึ้นค่ะ อันดับที่สี่ เสียดายที่ไม่ได้ติดต่อเพื่อน ฉันอยากรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเอาไว้ บรอนนี่พบว่าผู้ป่วยหลายคนรู้สึกโดดเดี่ยวมาก เพราะตลอดชีวิตพวกเขายุ่งเกินไปจนไม่ได้ดูแลมิตรภาพเก่าๆ เมื่อถึงวันที่ป่วยหรือเกษียณจากงาน พวกเขาเริ่มติดต่อกลับไปหาเพื่อน แต่หลายครั้งมันก็สายเกินไปแล้ว เธอจึงเตือนว่ามิตรภาพต้องดูแลเหมือนต้นไม้ แค่ส่งข้อความโทรหาบ้าง หรือว่าชวนไปกินข้าวเป็นครั้งคราวก็เพียงพอที่จะทำให้เราไม่เสียใจในภายหลังค่ะ อันดับที่สาม เสียดายที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา ฉันอยากกล้าแสดงความรู้สึกของตัวเอง หลายคนเลือกเก็บความรู้สึกเอาไว้เพราะกลัว กลัวทำให้คนอื่นไม่พอใจ กลัวดูอ่อนแอ แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต พวกเขาพูดว่า ฉันเสียดายที่ไม่ได้พูดออกไป ตอนที่ยังมีเวลา คุณบรอนนี่บอกว่าการซื่อสัตย์กับความรู้สึกไม่ได้หมายถึงการระเบิดอารมณ์ แต่มันหมายถึงการเคารพตัวเอง และยืนหยัดในสิ่งที่เรารู้สึกจริง บางครั้งคำพูดง่ายๆอย่าง ฉันรักเธอ หรือฉันเสียใจนะ อาจเป็นสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในตอนท้ายของชีวิตค่ะ อันดับที่สอง เสียดายที่ทำงานหนักเกินไป ผู้ชายหลายคนที่บอนนี่ดูแล บอกเหมือนกันว่า ฉันมัวแต่ทำงานจนไม่ได้เห็นลูกโต ไม่ได้อยู่กับครอบครัว เรามักเชื่อว่าทำงานหนักตอนนี้แล้วค่อยมีความสุขที่หลัง แต่ความเป็นจริงคือความสุขที่หลังอาจไม่มีวันมาถึงค่ะ ความสำเร็จทางอาชีพไม่เคยปลอบใจใครในวาระสุดท้าย สิ่งที่เราคิดถึงกลับเป็นช่วงเวลาธรรมดาธรรมดา อย่างเสียงหัวเราะของลูก มื้อเย็นที่บ้าน หรือการได้อยู่กับคนที่เรารัก โดยไม่ได้ต้องรีบร้อนไปไหน อันดับที่หนึ่ง เสียดายที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้ ฉันอยากกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง คุณบอนนี่บอกว่าสิ่งที่คนใกล้ตายพูดบ่อยที่สุดคือ ฉันอยากจะใช้ชีวิตตามใจตัวเอง ไม่ใช่ชีวิตที่คนอื่นคาดหวังให้ฉันเป็น หลายคนใช้ทั้งชีวิตเพื่อทำให้พ่อแม่ ภรรยา สามี หรือลูกพอใจ แต่กลับลืมถามตัวเองว่า แล้วเราพอใจหรือเปล่า เธอบอกว่าคนส่วนใหญ่เริ่มตระหนักถึงเรื่องนี้ก็ต่อเมื่อไม่มีเวลาเหลือพอที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว เราควรถามตัวเองตั้งแต่วันนี้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ หรือเป็นสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราทำกันแน่ คุณบอนนี่เวย์ปิดท้ายไว้ว่าเราทุกคนต่างมีทางเลือกที่ไม่ต้องรอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิต ถึงจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่อยากเป็นจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วความเสียดายทั้งหมดเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาด ขอให้วันนี้ทุกท่านได้กล้าทำในสิ่งที่อยากทำ พูดในสิ่งที่อยู่ในใจ ได้อยู่กับคนที่รัก และให้โอกาสตัวเองมีความสุขนะคะ โดยไม่ต้องรอให้ถึงวันสุดท้ายของชีวิตเรา ทั้งหมดนี้คือจดหมายของคนที่ไม่มีโอกาสแก้ไขอดีต ที่ส่งมาให้เราได้เรียนรู้ ทุกคนที่ได้ดูวิดีโอนี้คือคนที่ยังมีโอกาสเลือก เลือกออกแบบชีวิตของตัวเอง ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนต่อไป ทุกท่านเป็นผู้มีบุญมากที่ยังมีสิทธิ์เลือกออกแบบชีวิตของตัวเองได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของมนุษย์คือการที่คุณยังคิดว่าคุณยังมีเวลาค่ะ แต่คนไข้ของคุณบรอนนี่แวร์ที่จากไปแล้วเหล่านั้น ก็ยังไม่มีโอกาสได้รู้ว่าชีวิตของคนเรานั้นนะคะ ไม่ได้จบลงแค่ความตาย ไม่ใช่ว่าพอตายแล้วทุกอย่างจะจบลงค่ะ แต่ชีวิตของคนเรายังมีการเดินทางของชีวิตหลังความตายที่ทุกคนต้องเผชิญ ซึ่งเป็นความจริงในธรรมชาติที่ไม่มีใครหนีพ้นแน่นอน เรื่องราวทั้งหมดทำให้นึกถึงธรรมะของพระอาจารย์เรื่องหนึ่ง จึงขอนำมาฝากทุกท่านค่ะ
ชีวิตหลังความตายนั้นมันยาวนานมาก สุขก็สุขนาน ทุกข์ก็ทุกข์นาน เหลือเชื่อเลยแต่เป็นความจริง ถ้าเราสั่งสมความดีไว้ มีแต่กำไรกับเท่าทุน สมมติตายไปแล้วนรกสวรรค์เกิดไม่มีขึ้นมา ก็เจ๊ากันไป ก็เท่าทุน แต่ถ้ามีก็เจ๊งเลย เจ๊งเลยทันที เพราะเราไม่ได้ทำบุญ ไม่ได้สั่งสมบุญความดีเอาไว้เลย การเดินทางแต่ละอย่าง ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไปใกล้ไปไกล ล้วนต้องมีเป้าหมาย และมีการเตรียมตัวที่ต่างกันออกไป ตามสถานที่ที่เราจะไป และวิธีการเดินทางไปก็ต่างกันมาก การเดินทางไปซื้อของหน้าปากซอย การเดินทางไปต่างจังหวัด ล้วนต้องเตรียมตัวเอาไว้ต่างกัน แต่การเดินทางที่สำคัญที่สุด ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ ซึ่งเป็นการเดินทางที่แสนจะยาวนานและสำคัญที่สุด นั่นคือการเดินทางของชีวิตหลังความตาย เพื่อเราจะได้เริ่มออกแบบชีวิตของตัวเราตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เพราะเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นสิ่งกำหนดทิศทางความคิด คำพูดและการกระทำ เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ชีวิตคนเรามีความก้าวหน้า การตั้งเป้าหมายที่จะไปนั้น เปรียบเสมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการจะเป็น หรือต้องการจะมีจะได้ เป็นพลังใจขับเคลื่อนความสำเร็จในชีวิต มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วนแสวงหาสิ่งที่ตนปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ หรือศาสนาความเชื่อใดก็ตาม ต่างก็มีเป้าหมายชีวิตเป็นของตัวเองทั้งสิ้น เป้าหมายชีวิตนั้นมีความสำคัญมาก ถ้าหากเราไม่ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ เราก็จะมีชีวิตอยู่เพื่อทำมาหากิน แสวงหาความสุขความเพลิดเพลินไปตามกระแสโลก แล้วก็หมดอายุขัยจากโลกนี้ไป แต่หากเรามีเป้าหมายชีวิต ก็เปรียบเสมือนเรือเดินสมุทรที่มีหางเสือ มีกัปตันคอยชี้ทางว่าจะนำเรือมุ่งหน้าไปทางไหน เรือเดินสมุทรลำนี้จึงต่างจากเรือที่ล่องลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลอย่างไร้จุดหมาย เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของมนุษย์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมีสามระดับมีสามเป้าหมาย คือเป้าหมายบนดิน เป้าหมายบนฟ้า และเป้าหมายเหนือฟ้า เป้าหมายบนดินก็คือทำยังไงให้ชีวิตในชาติเนี้ยประสบความสำเร็จตามที่เราตั้งเป้า ตามที่เราปรารถนาเนี่ยดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ นี่ก็เป็นเป้าหมายบนดินในเบื้องต้น สอง เป้าหมายบนฟ้า เป้าหมายบนฟ้าก็คือตายแล้วต้องไม่ตกนรก ต้องไม่ไปสู่อบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คือตายแล้วต้องไปสู่สุคติภูมิ ถึงจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายบนฟ้า ถ้าตายแล้วตกนรกไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่เรียกว่าล้มเหลวแล้ว เราอาจจะได้แค่เป้าหมายบนดิน แต่เป้าหมายบนฟ้าเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องไปดูเป้าหมายบนฟ้าด้วยว่าตายแล้วจะเป็นยังไงต่อ นะเพราะชีวิตของคนเราเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเอาไว้ว่าตายแล้วไม่สูญมีชีวิตหลังความตาย มีการเวียนว่ายตายเกิดชีวิตไม่ได้จบลงแค่ในชาตินี้เท่านั้นยังมีชีวิตใหม่ในชาติต่อๆไปในภพต่อๆไปเพราะฉะนั้นประสบความสำเร็จในระดับกลางคือตายแล้วต้องไม่ตกนรกก่อนนี่ก็เป็นเป้าหมายบนฟ้าตายแล้วต้องไปสู่สุคติภูมิและประการที่สามคือเป้าหมายเหนือฟ้าเป้าหมายเหนือฟ้าคือเราต้องทราบว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะและสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตกอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเป้าหมายเหนือฟ้าคือให้มีเป้าหมายที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานที่หมดกิเลสอาสวะพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายไปได้เพราะถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเกิดมาแล้วก็ลืมนะลืมก็มีโอกาสไปทำบาปกุศลเวลาบาปส่งผลก็ไม่รู้ว่าเนี่ยที่เป็นอย่างเนี้ยเพราะบาปไม่รู้ตอนที่เป็นมนุษย์ไปรู้ตอนที่ตกนรกไปรู้ตอนนั้นว่าเอาฆ่าสัตว์แล้วต้องโดนอย่างนี้ผิดศีลห้าแล้วเป็นอย่างนี้ไปรู้ตอนที่ตกนรกทำอะไรไม่ได้แต่มาเป็นมนุษย์มันลืมเพราะฉะนั้นชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยมันอันตรายที่ยังอยู่ในการเวียนว่ายตายเกิดท่านสอนให้มีเป้าหมายเหนือฟ้าต้องไปสู่มรรคผลนิพพานจะไปสู่เป้าหมายที่สามได้เป้าหมายสูงสุดได้เนี่ยเป้าหมายเหนือฟ้าได้ต้องบุญบารมีเต็มเปี่ยมเท่านั้นต้องสั่งสมบุญสร้างบารมีจนกระทั่งบุญบารมีเต็มเปี่ยมถึงจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นโดยสรุปเนี่ยเป้าหมายทั้งสามระดับเป็นเป้าหมายบนดินเป้าหมายบนดินของเราเนี่ยในชาตินี้ก็ดีหรือในชาติต่อๆไปก็ดีนะจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยจะมีทรัพย์ได้มีความสุขได้ต้องอาศัยอะไรมนุษย์เข้าใจแค่หนึ่งสมองสองมือแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสถึงเหตุที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้เป้าหมายบนดินในชีวิตมันสำเร็จเนี่ยเจริญได้สำเร็จได้เนี่ยมีความสุขได้เพราะว่ามีบุญอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยมีบุญอยู่เบื้องหลังเป้าหมายบนฟ้าลาจากโลกตายแล้วจะไปสู่สุคติได้ไปได้ยังไงเพราะว่ามีบุญอยู่เบื้องหลังอีกนั่นแหละปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิถาโหติปานินังบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าเพราะนั้นจะไปสู่สุคติภูมิได้ไม่ตกนรกต้องมีบุญอยู่เบื้องหลังต้องทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาศีลห้าต้องรักษาให้ได้ถ้าทำได้อย่างนี้เป็นอย่างน้อยก็มีสุคติเป็นที่ไปเพราะนั้นนี่บุญก็อยู่เบื้องหลังเป้าหมายบนฟ้าอีกเป็นตัวทำให้ได้เป้าหมายบนฟ้าสำเร็จได้จนกระทั่งเป้าหมายเหนือฟ้าจะสำเร็จได้ก็สำเร็จได้ด้วยบุญอีกเช่นเดียวกันจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้เพราะฉะนั้นจะเป้าหมายในระดับใดก็ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามนุษย์และเทวดาปรารถนา ผลที่น่าชอบใจใดๆผลที่น่าชอบใจทั้งหมดนั้นๆอันบุคคลย่อมได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญความเป็นพระราชาในประเทศความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิสุขของชาวสวรรค์ทั้งหลายผลที่น่าชอบใจทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญสาวกบารมีคือการได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ปัจเจกโพธิคือการได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพุทธภูมิอันใดคือการได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผลที่น่าชอบใจทั้งหมดนั้นๆอันบุคคลย่อมได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญเพราะฉะนั้นจะเป็นเป้าหมายบนดินเป้าหมายบนฟ้าเป้าหมายเหนือฟ้าจะเป็นพระอรหันต์เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือกระทั่งได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ด้วยขุมทรัพย์คือบุญต้องมีบุญอยู่เบื้องหลังมีบุญเป็นความสำเร็จเพราะฉะนั้นบุญเนี่ยแหละที่จะทำให้เป้าหมายในทุกระดับสำเร็จสมความปรารถนาได้เพราะฉะนั้นเป้าหมายบนดินทำให้เราประสบความสำเร็จไงในชาตินี้ไม่ลำบากสำเร็จแบบในทางโลกที่คนเขาสำเร็จกันเป้าหมายบนดินเป้าหมายบนฟ้าทำให้เราไม่ต้องไปประสบทุกข์ไงในอบายภูมิคือตายแล้วให้ไปสู่สุคติภูมิเวลามาเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาติต่อๆไปเนี่ยมันจะได้ง่ายเป้าหมายเหนือฟ้าทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเกิดและตายตายและเกิดประเสริฐหรือเกิดบ่อยๆก็ทุกข์บ่อยๆเกิดบ่อยๆต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักบ่อยๆเกิดบ่อยๆต้องตายบ่อยๆเสียอกเสียใจบ่อยๆนี่โทษของการเกิดเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ใช่แค่เกิดมาเพื่อกินเพื่อใช้เพื่อทำงานแล้วก็ตายไปเฉยๆแต่มนุษย์ทุกคนเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนว่ามีจุดหมายมีเส้นทางและมีศักยภาพที่จะต้องเดินไปให้ถึงเป้าหมายทั้งสามระดับได้ที่จะต้องมุ่งไปให้ถึงเป้าหมายในทุกระดับได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือตั้งใจสร้างชีวิตให้ดีให้มีสุขให้สำเร็จในปัจจุบันตั้งใจขวนขวายทำความดีสั่งสมบุญกุศลให้เต็มที่ทานศีลภาวนาฝึกใจให้มีความสุขความสงบผ่องใสมาสวดธรรมจักรนั่งสมาธิร่วมกันแล้วก็จะค่อยๆเดินไปสู่เส้นทางของความหลุดพ้นช่วงนี้คือเก้าวันสุดท้ายของปีและเก้าวันแรกของปีตามจันทรคติคือวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด มาสั่งสมบุญใหญ่ด้วยกันด้วยการถวายพระทานพระ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กล่องเกิดมาในชาตินี้มีไม่กี่คนที่จะได้มีโอกาสถวายภัตตาหารกับคณะสงฆ์มากขนาดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่าผู้ถวายภัตตาหารแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ย่อมได้อานิสงส์ห้าประการคือได้อายุคือมีอายุขัยที่ยืนยาวปราศจากโรคภัยได้วรรณะคือจะมีผิวพรรณผ่องใสแม้อายุมากก็จะดูสดใสอ่อนกว่าวัยน่าเข้าใกล้น่าคบหาได้สุขะคือจะมีความสุขทั้งกายและใจสุขกายสบายใจได้พละคือจะมีพละกำลังทั้งกำลังกายและกำลังใจมีความร่าเริงแจ่มใส เป็นบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ได้ปฏิภาณ คือจะมีดวงปัญญาสว่างไสว ฉลาดทั้งทางโลกและทางธรรม จะได้ธนสารสมบัติ คือจะมีทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นอย่างง่ายๆ เอาไว้ใช้สั่งสมบุญสร้างความดี ในยุคนี้ทำทานยังไงให้ได้บุญมาก พระพุทธเจ้าสอนว่าให้ทำทานกับเนื้อนาบุญ และการถวายสังฆทานได้บุญมากกว่าการถวายแบบเจาะจงทุกกรณี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ พระสงฆ์นั่นแลเป็นประมุขของผู้บูชา และพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นในยุคนี้การทำทานที่ได้บุญมากที่สุด คือการทำบุญกับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ โดยต้องนึกน้อมไปด้วยว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานอยู่ตรงนั้นด้วย พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านสอนว่า แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านปรินิพพานแล้ว แต่ถ้าผู้ใดบูชาท่าน ถ้ามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน เหมือนได้ทำบุญกับพระองค์ท่าน ผลบุญที่ได้ย่อมเสมอกัน คือได้บุญเท่ากับการทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลย ถ้ามีจิตเลื่อมใสเท่ากัน ดังนี้แล้วขอเชิญญาติโยมทุกท่าน มาร่วมทำบุญใหญ่ให้กับชีวิต ถวายพระทานพระเป็นสังฆทาน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กล่อง ใน เก้า วันสุดท้ายของปีตามจันทรคติ วันที่ สิบสองถึงยี่สิบ พฤศจิกายน และ เก้า วันแรกของปีตามจันทรคติ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน มาสร้างสิริมงคล เติมกุศลใหญ่ให้
โยมที่สนใจได้บุญใหญ่ ให้เพิ่มเพื่อนในไลน์รับพรพระที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้มาได้เลย